โอ้ยเสียบกันเนาะ อืม
อืมอืม
โอ้ลุงมามันพี่น้องเลย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับวันนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ตอนแรกๆยังหน่อยเกี่ยวเขาว่า
ฝน ฝนขึ้นที่เศร้าแล้วครับบ้านนี้เกี่ยวเข่ามือนี้ครับพี่น้องนี่ก็ยินเสียงรถเกี่ยวครับพี่น้องโอ้ย
จะทีทหารไปเลย
เอียดเลียดอาลาดพี่น้องเอ้ยปลาดุกหน้าครับมือนี้ ต้มไปเพื่อใส่ต้มน้ำปลาแดงเนาะประมาณเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยนะเต็มถาดอันนี้ครับพี่
เดี๋ยว ลอกมันกัน
โอ้
ลองหลุดมันกัน ที่เป็นยังไง
มึงพี่น้องมึง โอ้ยเสียบกันเนาะพอเลย
สุดยอด
เอ้ย แก้วสูตรเด็ดลองมึงก่อน
ลองดู
อืม
สุดจะคุ้นปลู
อืม
บาเรียลุดลุด เบิ้ง ของแท้เลยครับนี่แดงใจไว
อืม
อืม
อืมสมเลย
ผมไปรวย
บรรยากาศเกี่ยวกับพี่น้องมันนี่เสียงรถเกี่ยว เฮ้ยหมดเลย เอาไปนี่ก่อน อืม
อืม มันก็ดิ้นได้วะ
ต้องตายบ่ โอ้ลุงมามันพี่น้องเลยเสียบครับ
อืม
โอ้ยอยากอีกตัว ปลาดุกหน้าพี่น้องเอ้ย อืม
โบราณวางใดหัวบอล
อืม
เขาสุกเหลืองเต็มหน้าแล้วล่อนางสีมาเกี่ยว
อืม
คือบ่
อืม
ลืมต่อไปจะวางไหนลืม
อืม แก้วสุดเด็ดเลยประมาณ
อืม อืมอืมนั่นแหละคือจำไหนมัน อืม
อืม
อืมทำแบบไงเลย เปลืองแบบนี้
อืม แซ่บตัวละ
แก้วสุดสุดยอดเลยแก้ว
เราคนปูคือเก่า
ครับ
เอาเว้ย ของมักเพิ่นกับพี่น้องไอ้พุ่น
อืม
แซมกินปลาดุก อืม
น่ามากเลยครับ
หยอดเลยวะ บ้า เอาละครับคำละตัวพี่น้องมึง พี่ เอาเว้ย
อืมเขาตาเขาตา
ปลาดุกดินปลาดุกดิน เกี่ยวเขาพอดีพี่น้องมื้อนี้ เสียงอาจจะดังแน่เนาะ โอ้ยนี่ละ โอ้ยพี่ เนื้อแน่นๆเลย ครับ อ๋อ
แดงครับแดงครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่าไม้พี่น้อง โอ้ยจุ่มแก้วจุ่มแก้ว
จักจักจักบาท
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย
อืม
โอ้แต่แสบดีเนาะ
สุดยอด
อืม อืม โอ้ยหนักครับ ลองคือเบิ่นก่อนนะ
ไปเบิ้ง
เป็นบ่เนาะ มันบ่เป็นมวยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เซียน ประยุกต์คือเพิ่น อืม มือ
โอ้ต้มปลาน้ำปลาแดงสุดยอดเลย
เนาะ
ใช่ครับผักกระเนียครับ
อืม
ผักกระเนีย ของดี มีในท้องนาเบิ้งอีกคำเบิ้ง
เอาแล้วนะ หนูหนังมั้ง โอ้ยเนาะเบิดอีกแล้ว โอ้ยบ่ต้องหาหรอกพี่น้องเอ้ยหันกินดีปันนี่ เอ้ยนี่ อืม อืมเยี่ยม จักหน่อยหนาอึงเนาะทำไม่มีเนาะ
แม่ครับจังหวะ
ยำเบิดตัวพี่น้อง เอาเบิ่งครับเสี้ยนกินอึงเลยประมาณนี้ เดี๋ยวเห็นดีกันเลยครับอึ่งเนี่ย
พอกันบ่ได้นะ
อืม
พอกันไม่ยำหลด
อืม เออ
คนซื้ออึ่งก็ยังมาไก่นะ
เป็นหยัง
มันจะอยาก
โอ้ย
กัดหูเลยแล้ว
อืมตักหวยเลย
อืม
มาพี่น้องไหม เอาเบิ้งนี่แตกซ้ำ
แต่สองอืม เออนั่นแหละนี่ครับ
อืม อืม ก็ยังดอกปาม
มึงนะสดเจียวกันนะจังหวัด จักสุวรรณได้ดอก เสียบเจียวครับ เบิดเบิดแล้วล่ะเบิดคำที่พูด
ห้องที่ไหนดีไว้ว่ามัน คำละโตโตละคำพี่น้องเอ้ย เออ
เอาเบิ้ง
เป็นนี่
ว่าเดี๋ยวสิแล้วครับไม่ยอม
กำลังสิเป็น
มีไฟยอมไฟ
อืม อืม ก็
สดเจียวนี่ ยามยามสดเจียวแล้วบัดโอ้ย เนี่ยจักบาทอืม
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เอาละครับ สามสองหนึ่ง
กินแต่กินแต่ไถหน้าเนาะจน จนเขาเขียวจนเขาเหลือง
เขาเจ้าเขาเหลือง
ตามสเต็ป
มาซอยให้ดังเด้อพี่น้องมันโดนแล้วได้บัดมาซอยพักดันกันเด้อ ให้มันดัง โด่งดังน้ำเพิ่นแหน่บัด
อืม เอ้ยพี่น้องเอ้ยประมาณกินทีละตัวทีละตัว อืมจับเข้าไป
โอ้ลุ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 
<laughs>
อืมจุแก้ว อืม
อืม มึงพี่น้องมึงตัวตัวไตพี่น้องมึงมามันเนอะ พี่น้องมึงไหม เบิ้งครับ
เอาไปเลยเนาะ
สูตรมันครับ เอาเลย
เพื่อความยุติธรรม
เอา
ก็มาเด็ดเพื่อความเป็นธรรม
เอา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 เดี๋ยวหัวเป็นทั้งหัว โอ้แซ่บดี เอา เอ้ย
อืม
ปิดเกม สวยงาม
อืม หลุดมือ
อืม อืม ว่าปิดเกมพี่น้องเลย แซ่บคือเก่า
โลกนี้มันเป็นของหนองผู้เดียวเถอะเนาะ
เอาพี่น้องกินนี่ครับ
อืม
ต้มต้มปลาร้าให้อันนี้ก็ปลาดุกเนาะ
ปลาดุก
โอ้เสียไหมพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาร้าครับ
เบิดเต็มถาดเบิดคือเก่าหมื้อนี้แซ่บหลาย
กับเขา
ยาก
เขาเลี้ยงเต็มหน้าแล้วเด้อมาเด้อใครจะมาเกี่ยวซอยบัน
เออ อยากได้น้ำฝนน้ำขันเนาะประมาณเนาะอยากน้ำฝนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไร
ครับ
ไอ้คลิปนี้ครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะคลิปหน้าเดี๋ยวพอก็บ่ได้มากินเที่ยวครับพี่น้องวันนี้ว่ากินหยังครับ
ครับ
เอาไปทำงานประมาณนะลาครับสวัสดีครับ
แม่นครับ ครับสวัสดีครับ